พร้อมคิว action รอคิว action
เขียวหวาน
เดี๋ยวก่อนเดินกระโดด เดินเหมือนกระโดดเลยทำไมต้องก้าวพุบเข้าไปฉากเดินปกติ ไม่ใช่เดินก้าวหรือว่าข้าวมาถึงเข้าฉากพอดีเดินปกติเดี๋ยวไม่ อะไรนะ ดังดัง
ไปเข้า
ดังดัง
ห้องน้ำ
เออไป พร้อมคิว action ตรง
เขียวหวาน ฉันไม่อยากย้ายบ้านย้ายโรงเรียนจากเพื่อนดีๆอย่างเธอเลย เดี๋ยวก็ส่งจดหมายกันก็ได้ เชยจังเลย หรือว่าต่อเฟซกันก็ได้
อาจจะเจอ เธออาจจะเจอเพื่อนที่ดี
เธออาจจะเจอเพื่อนที่ดีกว่าฉันก็ได้ เพื่อนที่ดีอย่างเธอคงหายาก
ฉันสัญญา
ฉันสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดี กับเธอ
ตลอดไป
ตลอดไป
เอานิ้วขึ้นมา มองมือเขาก่อนมองหน้าเขาแล้วยิ้ม แล้วก็ยินดีรับ
ฉันก็จะเป็นเพื่อนที่ดี
ตลอดไป
ตลอดไป
เอานิ้วมาเกาะเกี่ยวก้อยครับมอง ต่างคนต่างลุ้นซึ่งกันและกันมึงจะลืมไหมกูจะลืมไหม ส่งสายตาเอาไงต่อไปมึงอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในบทอะมันท่องบทอะมันต้องอยู่ในบทให้ได้แตงกวาก็ลุ้นอยู่นั่นแหละพูดหรือยังวะพูดหรือยังอะตาสายตาสำคัญลูกขออีกทีนึงหาอีก สัญญาตรงที่ว่า เชยจังเลยเนี่ยเปลี่ยนมุมเศร้าทันทีลูกเมื่อกี้เราเศร้านะยกของขึ้นรถจะไม่รู้เตรียมจะย้ายบ้าน มันต้องแบบเชยจังเลยในใจมันเขียนจดหมายเลยวะประสาทโบราณจังเลยแล้วมันเชยจังเลยเข้าใจไหมลูกมาคิวพร้อม action